อันนี้เราคุยกัน ทุกรอบทุกนั่นแหละครับ เวลาเรา array กันใช่ไหมฮะเราก็มาเอามา collinear กัน เพื่อจะเพิ่ม gain เพิ่ม
มันจะเป็นตารางบอก
พี่อะพี่เกีย
ครับพี่
นี่ฮะ
อยู่ด้านนู้นนะพี่
เห็นไหม
ฝา
เวลาเราเอามา colinear กันก็คือเรามาวางอยู่ในแนวเดียวกันนะ colinear array อันนี้คือ space spacing อันนี้คือระยะห่างของมันนะระยะห่างเห็นไหมนี่ระยะห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยคุณจะได้ gain สูงสุดตั้งตั้งแต่ศูนย์ เนี่ยถ้าคุณได้ สาม ดี บี ตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ดี บี แล้ว
ใช่
แล้วพอมาถึงนี่มันขึ้นอีกนิดเดียวเห็นไหมฮะ
ไม่คุ้มกับการ
อ่าเพราะฉะนั้นที่คุณเสียตังค์ไปเยอะแยะ แล้วคุณบอกโอ๊ยไอ้เจ็ดเมตรมันดีกว่า หก เมตร มันดีกว่าเท่าไหร่
นิดนึง
จริง
เพื่อ
แล้วมันเกิดประโยชน์อะไร
เพื่อ
อ่าแล้วคุณมาบอกว่ามันจะต้องเป็น เจ็ด เมตร เพราะว่าคุณพยายามเพราะว่าคุณจะพยายามทำให้มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็เท่ากับตรงนี้ ใช่ไหมฮะอ่า ศูนย์จุดสาม lambda เนี่ยคุณก็ได้มาอีก สาม ดี บี แล้ว คุณต้องการแค่ สาม ดี บี คือหนึ่งเท่าตัว เห็นไหมฮะ นี่คือหลักฐาน ไม่ใช่พูดลอยๆในอากาศว่า เฮ้ย ไอ้นนมันดีกว่าไอ้นี่ นี่คือเรื่องของคน
วิทยุเทพ
อ่า เห็นไหมเวลาคุณเป็น broadside คุณห่างกันเท่านี้เนี่ย gain จะสูงขึ้นเท่านี้ เห็นไหมฮะ ไอ้เนี่ยคือ ทฤษฎีที่เขาค้นคว้ามาแล้วก็ทดลองแล้วเห็นไหมนี่ระยะห่าง
ตัวรถจะพอดีเลยเก้าสิบ โชค ไม่จำเป็นต้องเมตร
รถคุณห่างกัน half wave นี่ไงคุณก็ได้เพิ่มขึ้นมาตั้งสี่ ดี บี แล้ว
ก็พอแล้ว
ไม่เอาเหรอ แล้วคุณจะต่อคุณจะต่อรถออกไปให้กว้างขึ้น เพื่อที่คุณจะเอาไอ้
เอาเพจมันปีกบินเลย
นิดนึงเนี่ย
ต่อ
เหี้ยอะไร